ให้ถามน้องดูลูกเช้าแล้วบ่จ้ะ ถามน้องติมดู
กินบ่ เชอริงกินบ่
พี่น้องเอ้ยเปิดภาพออกมากะ กำลังป้อนยาน้องไอติมอยู่เนาะโดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงบัดสุขุสุคนเด้อเนาะ
บ่ละเออลิ้นไข่อยู่บ่ ลิ้นไข่อยู่บ่ ลิ้นไข่บ่
มาเบิ่ง หลานน้อยกินยามื้อนี้สบายดี สบายดีลูกทุจ้าก่อน
สวัสดีค่ะ
อ่ะโดยสบายดีโดย
สวัสดีค่ะกันลูก
โดย
ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกัน
มื้อนี้ มื้อนี้น้องเชื่อกับน้องติมนะเจ้าคือมืดแท้ลูก
ต้องยิ้มใส่กัน
<laughs> เดี๋ยวน้องนะอ่าได้ยิ้มใส่กันนั่งเฮียงกันดูนั่งเฮียงกันนะเฮียงกันให้ป้าลุงมึงดู
นั่งเรียงกันลูกไป
แฝดกันบ่นี่บ่ ใช่ใช่ใช่ แฝดคนละฝาบ่นี่ หืม ใช่ ไปเชียงไหนมึงเนี่ยพ่อเพิ่นก็เฮ็ดอุลีอยู่ ใช่ลูกใช่ บ่ กินยากินยาคนเก่งอะ ใกล้สิเช้าแล้วพี่น้องเอ้ยเด่นแล้วมื้อนี้เนาะเมื่อวานนี่ยังอัน
มานั่งลงก่อนมานั่งลงก่อนแล้วนะ
หายแอบอยู่มื้อนี้น่ะไข้แน่แล้วหากระตื่นนอนแล้วก็แม่เพิ่นสิป้อนยาบัดนี้ โดยสบายดีต้า
สวัสดี
โดย
แต่ตัวแต่หนู
เอ้า <laughs> สบายดีอยากไปซื้อขนม เบิ่งน้องติมกินยาพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งน้องก่อนเนาะ ห่านเอาแต่เก่าคือกินง่ายเฮ้ยแต่เก่าคือกินยาง่ายเฮ้ย มื้อนี้น้องกินยานะอ่ะโดนกินเลยเก่งว้ายบ่เก่งแน่ดิอ้วกเอาเบิดเลย
ยาตัวนี้มันอยากเจียว
มันขมมาจ้ะเนาะ
กินไปสามขวดเลยเด้
พอแล้วล่ะ กินแล้วหน่อยนึงแล้ว
กินไปสามขวดแล้ว
พอแล้วเห็นบ่ ตัวมือให้น้องไงลูกตัวมือให้น้องไงเออไปนั่งไว้ไปนั่งไว้ไปนั่งไว้ พุ่นทางพ่อเพิ่นก็สิไปซักผ้าแล้วบ่ เอาไปไว้ ใช่เว้ยสบายดีไปนั่งมานั่งน้อง <laughs> เสือไอ้ตาเด่นน้ำกินนี่ป้าหันแล้วได้ก่อนจะไปตาก
นี่
ไปนั่งกับน้องมันลูกได้ยังไปซื้อขนมหน่อยไหม น้องเชื่อเบิ่งคักแต่
ตากไฟตากข้างหลังเลยบอกปัด
ใช่ ตากหันก็ได้มันแดดหรอบ่มันบดหรอบ่
หมดแล้ว
มันแห้งอยู่บ่นี่เพิ่นไปซักผ้าเพื่อนแม่น้องเชื่อพี่น้องเลย
อยากตากเสด็จอะ
เพราะเพื่อนปาเตอร์บ่ได้มีเครื่องซักผ้า <laughs> เลยเอาน่ะก็เอาไม้มาเฮ็ดห้าวหัวอยู่ทางแดดพี่ได้พี่
มันหลายแห่งสักบ่ไหว มันจังแดดแดดยังถือแดดแห้งแห้งเลยพี่น้อง
แดดเนาะแดดแห้งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อยากตากใส่แดดคักๆนะ
ร้อนๆเนาะ อากาศกับ เปลี่ยนบ่อยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
อยากตากใส่แดดคักๆมัน
เฮ็ดให้เด็กน้อยเป็นหวัดเป็นไอ
ยาแล้วอ่ะไปช่วย
ไอติมกระเด็นได้แล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยดีใจวานนี่เห็นหลาน ไปหาหมอกับบ่ดีใจปานใดเนาะว้าสิป้อนยาเอ้ยได้บัดนี้
เอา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 
เอาเอาเอา บ่ชาดุ เอ้ยกินบ่ได้เอ้ยบ่ได้เป็นหยังบอกน้องไหม
ด้วยเลยนะ
บ่ได้เป็นหยัง
ยังหยังยังหยัง
ฮ่านเสียงเปิดน้ำนะฮ่านฮ่าน
ยังหยังเลยนะ
ฮ่าน ดิ้นแล้วหมู่บ้านนี่มีแต่แอวเด้ยาถือคอเสือเลยนี่เบิ่งป้าเอาให้
แม่
ตกเลยตกเลยเอามาเบิ่งเอาพี่ไปเบิ่งน้องมาดูไป ฮ่านฮ่านฮ่าน ตะลำแม่ไปใช้เด้ชาวตะลำเลยบ่ แม่เพิ่นออกข้างนอกพี่น้องเอ้ยพาเอ้ยนางออกไปพาสาวนางเพิ่น ไปเฮ็ดเด็บเฮ็ดหยังเพิ่นเนาะกับเพิ่นสิไปซื้อแนวอยู่แนวกินหั่นแหละ ใช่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 มื้อนี้ก็เอาดูเอาลานอยู่เพิ่นเก่าว่าได้ได้ได้ถ้วยไปตกแล้วลูก
ว่าจูจุนจู โอ้ตาเสือผ้าบ่
พอ พอ ตกเลยลูกตกนะฮะพอน้องไอติมเพิ่นก็ซักผ้าอยู่ จ้าจ้าถามพ่อบ่น่ะซักผ้าบ่ใช่ลูก ซักผ้าบ่จ้ะเอาไม่เอาอันเนี้ย หาคุดรักไป น่ะหาเอาตากผ้าก็มี อันนั้นจะว่าน่ะต้องคุดรักอีกรักหนึ่ง
เอาผ่านน้ำมันนี่เดี๋ยวเดียวเนี่ย
หืม ยังว่าตากเสียแดดได้ แดดแห้งพี่น้องเอ้ยวันนี้เนาะอู้ยเอ้า แห้งเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่
แดดแบบ
เนาะ
แดดแบบคักอีหลี
แดดแห้งอย่างนี้มื้อนี้นะเมื่อวานนี่ก็แดดอยู่หันบ่ได้ซ้ำนี่
ค่ะ
ซักเสื้อผ้าช่วย นั่นบ่นะพอน้องติ๋มบ่ ไปแม่ไปซักเสื้อช่วยช่วยอัน พอน้องติ๋มนะไปลูกไป ไอเตอร์พุ่นน่ะไอเตอร์ซักได้พุ่นน่ะ พุ่น มันบ่ใหญ่โพดว่าอันมันสิพอดีไหมอันนั้นบ่
นี่
หืม
นี่
มันมีไม้นั่นอยู่บ่ไปดูข้างนอกไปดูไปไปดูข้างนอกไปไปป้าไปหาไม้มาเฮ็ดเช้าตากผ้าก่อนมาเฮ็ดราวตากผ้าก่อนพี่น้องเอ้ยจับเอาน้ำหัวรถไม้ราวตากผ้าเพิ่นกะง่ายๆ <laughs> เห็นบ่ มันน้อยโพดได้นะ มันไม่ไปซักเสื้อใช้ได้นะ
ป้า
ไปใช้
ไปจักป้าจริง
ไปซักผ้าติมมึงเนี่ยบอกป้าตัวได้ไปซักไปซักผ้าติม
ติดบ่
<laughs> อย่าเอาไปพาดใช้มันดำเด้อ
สวัสดี
อ่ะพี่อ่ะพี่
แดดแป๊บเดียวพี่น้องแดดแรงมาก
แดดแห้งแล้วนี่จังหน่อยก็แห้งแล้วนี่
เดี๋ยวแม่
ตอนนี้ก็บ่ายโมงบ่ายสองโมงแล้วพี่น้องเอ้ย
ครูว่าไม่ครู
เย็นชะม้อยมื้อนี่ ครูเฮ็ดหยังน่ะ
ครูให้จูในบัตรนึง
โอ้ มันบ่ดุดบ่หมอมันนั่นมามัด
เดี๋ยวเสือกมัด
เอามัดมัดไป ตกเลยลูกตกเลยฮะ กินข้าวบ่แม่มข้าวบ่ลูกบ่ ตกเลย ใช่ใช่ตกเลยฮะเอ้ยดิดิเอิ้นแม่เด้อลูกเอิ้นแม่เด้อ ฮะเอิ้นแม่เด้อเอิ้นแม่ไปตากผ้าบ่ เอิ้นแม่ไปตากผ้าดู มึงแน่มึงแน่ดิ้นได้เด้อเดี๋ยวมึงแน่น้องเด่นนะลูกกระย่องกระแย่งอยู่ มาให้กำลังใจพ่อบ่นะ ให้กำลังใจพ่อซักผ้าบ่ลูก ตกเด้อตกเด้อ
ไอเตอร์มีเสือกไว้เตอร์
เสือกน้ำซานเหล้าหั่นเด้นี่บ่ เสือกประตูมัดรถมาเมื่อนั้นเด้
ไม่ละ
มาดิ มาดิ เสียงปากไผน่ะ มาดิแม่หมายตาป่ะ น้องตัวใช้ใช้เอ้ยใช้เอ้ยเชอเด้เออเด้อเชอไป เออเชยจ้ะ มาดิแม่ลูกมาดิน้องได้ไหม มาดิแม่ ไอ้กินข้าวบ่มามาป้าป้อนข้าวมา
แม่
หากตื่นนอนป้อนข้าวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยกินบ่ได้ได้
แม่
โดย
เดี๋ยวดูตัวนี้
ชื่อได้ยังไปชื่ออ้าคุณอะแฝดกัน นั่นคือกันนี่ดอกพี่น้องอ้าวแตกบ่ได้ของพ่อจ้านะอังเชิญอันดูอ่ะ ฮะซ้ำกันเลยไอ้ตาใหญ่กว่าหมู่เป็นอ้ายหมู่ข้างน้อยกว่าหมู่ตกไอ้ลูกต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 กมันนะเอามามามา
เจ้าจบ
อังตีมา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 ดูอ่ะ อืมจับเองเด้อโอ้เก่งเก่งเก่งกินข้าวก็ได้นะเก่งเก่ง โอ้ตบมือตบมือ
เรียน ตันโน
อ้าวนั่นเพิ่นตบต่างหากเพิ่นไปตู้กับมาเด่นนะพี่น้องเอ้ย
ตันโนมงตากิน
ให้นอน
ไปจะภาพนั่นนะ
ก่อน
ลุงก้อย <laughs> ลุงจอยดินว่ะ ลุงก้อยลุงก้อยแล้วเป็นยัง บ่ ลุงก้อยเจ็บหลังสิดอก
เอาไข่พ่อลงก่อน
ลุงจอยเจ็บหลังสิดอก ลุงจอยนอนลุงจอยเจ็บแอวสิดอก มากินข้าวกินข้าวเออป้อนข้าวเพิ่นนี่น่ะหากระตื่นนอน มาป้อนเด้ออ่ะแม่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 
ทั้งที่เจ็บ
กระแป้งเฮ้ยแม่เพิ่นอาบน้ำให้กินเองมาป้อนยา ป้อนยาเพิ่นพี่น้องเอ้ยป้อนข้าวก่อนมัน ใช่ไปแม่ไปนั่งกับน้องอ้าอยากกินข้าวอีดอนนี่โจ๊กกินเองเฮ้ย เอ้ยโจ๊กกินเองอ่ะอ่ะป้าใช้ชิ้นฮะเออเก่งเก่งเออไปตู้ไปลูกไปตู้กินข้าวไป
ยังมือยังมือน่ะ
เอาชักยาบ้านนี่เด้กวดเลือดเด้ แพทย์เพิ่นกวดเลือดให้พี่น้องเอ้ยมือติดเป็นติดแผลเพิ่น
กินน้ำกินน้ำ
<laughs> เอิ้นตู้ไปเอิ้นตู้กินข้าวไปไปป้อนตู้ไปดูไปป้อนตู้ไปเฮ้ยป้อนตู้เด้อ อ่ะป้อนข้าวตู้เอ้ย <laughs> ไปป้อนข้าวไปตู้ เชิญดินเลยมากินข้าวลูก กินข้าว
แม่มันไปชื่อยังอ่ะ
อะไรวะ
ได้
อย่าพาก่อนอย่าพาก่อนไอ้ตาป้อนน้องมันเชิญดินไปกัน
นั่งเลยจ้ะ ผมก็ไป เออ
ให้เขาเอ้ยแป้งเขายางหมูเพิ่นแล้ว เอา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 ไปลุงจอยพอถามแล้วเราเป็นยังลุงจอยก็เจ็บหลังบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ล้างถั่วล้างบ่วงให้ได้แล้วบัดเอากระดูกมาให้ล้างใช่ไหมใช้น้ำหันนอนแต่บัดนี้เจ็บหลังนะ ถามนะดู เดี๋ยวไปหยอกแล้วให้น้านอนเนี่ยนะแล้วนอนเดียวนะกระจอดเดียวนะ
เอาไปโรงเรียนหมดน่ะ หมดเถอะ
ไม่ได้ไป
โอ้ยว่ามือไปเลยบัด
มาพี่ <laughs> ครู่มาเพิ่นว่า
น้องน้อง
อ๋อเพิ่นอยากกินข้าวบัดนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อ
น้องน้องน้อง
เมื่อวานนี่บอกกินข้าวจักค่ำ
เอ้า
อืม
บ่สบาย
บ่ใช่หมายบอกกินข้าวตกตกเอออันยาได้บ่บัดนี้โน่โน่ได้
จบ
เพิ่นสิกินเองได้ อันกินกินกินเอาป้อนชิ้นบ่ให้น้องให้ลูกตาป้อนน้องนะ
เอาไป
มัมมัมมัมไอ้ตาป้อนนะมัมอ้าคนละป้อนกัน <laughs> ป้อนไอ้ตาคำใหญ่นี่เห็นไอ้ตาตัวน้อยวะ เห็นว่าน้องเห็นไอ้ตาตัวน้อยป้อนคำใหญ่เออมัมมัมลูกบ่บ่บ่เอาลูกน้องบ่เอาบงไม้นี่ลูกบงไม้นี่ให้น้องเอาเชอดินมากินข้าวน้ำน้องไว้ อ๋อคำใหญ่แท้บัดนี้
ผมชื่อก็ไปหลานนี่นี่
ใหญ่ได้บัดนี้ ใหญ่ไว้แล้วเข่าคำใหญ่เลยนี่ มา กินกินกินน้ำกันเจ้านินมากินบ่ลูก เออ เจ้าบ่กินบ่
ป้าป้าบอกไปจูตานี่
เออป้อนข้าวน้องแล้วก่อนลูกล่ะอย่าตกเลยหามึงนั่งน้องนั่งน้องป้อนข้าวน้องแล้วนะ
ไม่จะไฟ ไฟไม่ก็ถามสิ
ตกไม่ไปบ้านพอไอเตอร์ตัดมาว่านนี่เพิ่นสิตากผ้าเพิ่น
ว่าเนี่ยไฟเห็นยังไว้ประตูเมื่อไว้คำมันบุบด เตี่ยวมวย
เอามาแลกกันมันนั่นน่ะ
เตี่ยวมวย
เราตัดมาไว้หมู่บ้านตัดมาให้มาปิ้งเอ้าคือเห็นขี่รถประตูไปหน้าบ่วะ
แล้วไปหน้าได้กิน ไป เอาเครื่องมาเห็ดนั่นแล้วไปจบบุงัวเพิ่นยัน
อืมอ่ะแต่แต่เพิ่นหยำข้าวอ่ะแต่
แต่มันมาแล้วปะนี่
เห็นบ่เบิ่งหมูหน่อยลูกขี้มูกแอะ
นี่ว่าไง
ลิ้นป้อนให้บ่โอ้คนละสีเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกเจ้าได้ดึกลง ป้อมมัมมัม
มาผมว่าอย่างนี้
ป้อนข้าวแน่เจ้ากินเจ้ากินครับ เพิ่นกินนี่ดอกได้ป้อนป้าเอาให้ชีนมาเอาได้กินเองได้ อ่ะป้อนน้องมึงแน่มึงแน่มึงแน่จะดินป้อนน้องแน่
นางว่าอยู่
อ่าใหญ่เด้ป้อนน้องก็ได้นี่ ลมมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยหั่นลมได้หั่นหั่น
น้องกินไปหาหมอบ่คนน่ะ มื้อนี้คน
ไป
เห็นแม่มันอุ้มชักยาอยู่คน เลี้ยวเห็นน้ำโทรศัพท์
อืม ไปวาดนี่เด้อ
อืมวันนี้แล้ว
อ่า
มากระถามลูก
ตั้งเนี่ยพี่น้องเอ้ย ชาวตะดำป้อน
เอาพูดด้วยไงวัดละกัน
ป้อนอันข้าวน้องไอติมบ่ดูจะป้อนน้องก็เป็นบ่นะบีชีดป้อนน้องอีก ห่านห่านเห็นบ่เอ้ยเอาให้เด้ อ้าวเพิ่นน่ะป้อนปากน้องห่านห่านน้องก็เอาเด้เก่งเก่งตะมือมันนี่ตะมือดุตะมือตะมืออ้าป้อนน้องเพิ่นก็เออเก่งเก่งป้อนข้าวน้องก็เป็นเออมึงแน่สีเจ้าเลยลูกมึงแน่สีน้องนะน้องน่ะเป็นสีนี้เจ้าบัดเป็นสีนี้สีกุ้มค่ำบัดนี้บ่ดุ บ่
ยังว่าอ้ำวะ
<laughs>
ป้ากินไม่ได้
ป้าดึงบ่ได้ ดึงบ่ได้มึงแน่น้องติมกินนะมึงแน่บ่ไงบ่ไง แซ่บบ่ถามพ่อเจ้าอยู่ฮะเจ้ากินข้าวแล้วบ่แซ่บแซ่บดูลูกว่าดู
เอาบ่ลูก
แซ่บจ้ะมึงแน่มาม่ำกิน
เรียบร้อย อ่าลิ้นก็กินบ่เก่งแท้นี่
นะ เก่งแล้วเก่งแล้วเช้าแล้วบัดนี้บ่ให้เป็นอีกเด้อดูเด้อ
กินแข่งกันโลดนี่
พ่อน้องไป
พ่อน้องบ่ลูกนะ
เป็นบ่อยพี่น้องอย่าป้อนคำใหญ่หลาย
ให้น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยทูจ้าเอ้ยแม่
นั่งลงนั่งลง
ทูจ้าเอ้ยแม่ลูก
อืมเพิ่นกินหลายคำเติบได้พี่น้องเอ้ยอ๋อคำใหญ่แท้ลูกนะ
อ่า
น้องเชื่อป้อนให้ดูให้น้องคำใหญ่แท้ตะมือตะมือเก่งเก่ง
ยำยำได้บ่
เออเก่งแล้วเอ้ยเชื่อกะเอาน้องได้แล้วบัดนี้เนาะบอกแม่นัดเอาน้องอีกเด้อ บอกแม่นัดเจ้าเด้อ
น้องมันน้องอ่ะ
น้องชักยาจุบมาบ้านนี่ได้อโด
ตาจูบ
โดย น้องชักยาจุบเลย น้องชักยาแล้วอะ น้องเป็นไข้
เอาพุ้ยได้ไปใช้ทำ
น้องจับเอง
เอาพุ้ยตัวนี้ประกามทั้งมา
พอยเตอร์เพิ่นมาเอามาล่างไว้บื้ออื่นจะไปเปิดน้ำไว้ว่ะเพื่อมันนั่นใกล้เลยพี่น้องเลย
อันแล้วต้องเอาพุ้ยตัวนี้ไปใช้เห็นรักนี่แหละ
กำลังวุ่นวายกันอยู่เพราะว่า อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะมื้อ อันนั้นกับแม่นวันที่สิบเอ็ดกับแม่นพี่น้องเลยแต่มื้อนี้กับวันที่อีหยังเนี่ยแมงเตอร์ก็จำไม่ได้แหละกับมื้อวัดพระหัตถ์ท่านแหละเนาะ กินดูกินว้ายลมพัดเลยน่ะลมห่วยๆมากเลยเสือไอ้ต้า
ของไผจะเอาเหาะนี่นี่
<laughs> ดินน้ำเลย มันเชื่อหันหน้ามาดูหันหน้ามาดู ตินตีหันหน้ามาดูหาเบิ่งฮะใช้ใช้ใช้หันหน้ามาดูอ๋อคนกินข้าวแซ่บน้องเนี่ยบอกน้องไม่เช่าเด้อมันนี่เด้อจ้ะบอกน้องไอ้เด้อ อืม โดยจ้ะ โดยบ่ดื้อบ่อยได้เด้นี่บ่แม่นบ่แม่นนะบ่โดยบ่ดื้อบ่อยได้ บ่บ่ไทยบ่อยได้ดูล่ะเชื่อดินบ่อยได้บ่ไทยน่ะ สวัสดีค่ะบ่ นี่ได้จ้ะบ่อยได้จ้ะดอก
ไก่จ้า
เออตาบ่เป็นนักตาน่ะสบายดีสิดอก อ๋อกินข้าวบ่ดอกบ่ ป้อนข้าวนานน้อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เอาลานเด้อจ้ะ บ่
บอกน่ากินหน่อย
เอาลานเด้อป้าลุง เอาตาดำเอาน้องติมจ้ะตาดำแม่ไปใช้เด้อไปใช้มาเบิ่งบอกป้าลุงเนี่ย คนในเตอร์ก็หาไม้แขวนมาให้จัวว่า สบายดีเด้อ เลย ใช้ไม้อันอยู่ในผู้ใดสะดุผู้น่ะน่ะละไพ่เอาไปได้ผู้ เอามาแม่มาเออเก่งแบบนี้ก็ดีเด้อลูกเออพ่อน้ำนี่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 
พ่อนว่า พ่อนว่า
อันฉีดยาน้องลูกอันป้อนยาน้องลูก อ่ะคือนางน้องไปดูไปคือนางน้องไป คือนางทางนั้นเด้อข้างนั้นเด้อเด้อไปไปนางไอ้ตามาป้อนน้องน้ำลูกล่ะเออสำคัญใช่พี่น้องเลย ไอ้ตาไอ้ตาสามปีสามปีปลายน้องเชื่อสองปีปลายน้องติมปีปลายว่ะแต่ซ้ำกัน ไอ้ตาหน่อยก็โม่บ่สามปีให้หน่อยก็โม่ป้อนข้าวน้องไงดอก
วงจีป้อนตัวเนี่ย
<laughs> ระวังน้องชักตาเด้อบอกนะ
เอาเข่าใส่นั่งเอาเข่าใส่
อ่ะแม่มาดูอ่ะแม่มาอ่ะข้าวอ่ะดูอ่ะเออโอ้อาชีพให้น้องดูน่ะ
เขา นะครับ มันบ่ใหญ่ของตีนน่ะ
ไปแม่ดินไปป้อนน้องไปดูไป
ลุงบ่ได้
ดึงบ่ได้เว้ยมื้อนี้เพิ่นเบิ่งแม่ตู้เลยพี่น้อง
ที่ยัง
ชิ้นหมู ปิ้งชิ้นหมูเช้าอาจีนนะดูอ่ะเอาข้าวใส่ให้น้องอ่ะเออ ใช่ป่ะใช่ป่ะตาดำนี่แม่ไปใช้ดุบอกป้าดุกเนี่ยแม่ไปใช้ ฮะแม่เจ้าไปใช้ เฮ้ ฮันเที่ยวเปิดแต่น้ำมันอีดอีดอยู่ ว้าตากินข้าวฟังป้อนทั้งกินเลยนะ
ให้เดี๋ยวผมให้งานให้
ให้เปียผมให้ให้เปียผมให้เบิ่งเบิ่งไปถามเบิ่ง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  ไผทักเปียให้นี่ลูกไผทักเปียให้เจ้านี่ไผเฮ็ดให้ อิน อาอินเพิ่นน่ะ <laughs> อาอิน ตกไอ้ลูกล่ะ
ยังเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่เลย
ตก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 
เล่น
<laughs> อย่าน้องลูกล่ะ คัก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 กินกินเอออ้าไอ้ตาป้อนน้องก็ได้นี่แนวตีมันชื่อชื่อตอนมึงใหญ่นั่งไงนี่บ่ เฮ้อ ใช่แม่จะตากผ้าได้หรอบ่แม่จะนะ
มีผ้ามีผ้ามาปัดให้เขา
ไอ้ตายิกได้อยู่ดอก
เบิ่งเบิ่งแม่แม่ตุ๊กดีให้
ใช่ใช่ใช่ไอ้ตากับดินสีเดียวกันเด้อเนี่ยน้องตีมนะมึงเนี่ย
อืม
น้องตีมมันเด็กเทพได้นี่นะ บ่ลินลินลินหันหน้าด้วยตาไอ้ตา ไอ้ตาปากกล้าหันหน้ามาเลย <laughs> เออว่าลำแล้วปากกล้าหันหน้ามาเลยคำเพิ่นบ่เป็นหยังก็อยู่อยู่พี่น้องเอ้ยว่านี่ไผอุ้มก็บ่ได้เนาะ
อืม เอาลูกว่ะ
ไผอุ้มก็มีแต่ให้ ตกไอ้เด้อ
เออติดจีนเนี่ยพักก่อนว่าจอย
มื้อนี้ใครแน่มื้อนี้
เอาเขาที่จีน
<laughs> ดินน้ำไผกระเด็นแน่ฮ่าเธอเธอดีแล้วเช้าเลยเริ่มเลยเด้อบ่เป็นแล้วเด้อเด้ออ้าวข่าวติดตีน
บ้านนาตีนะ
โอ้ยใช่แม่จะตากผ้าได้หรอบ่มาเบิ่งเอาตากผ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยพุ่น ตากง่ายสบายแท้ <laughs> เอานี่กาดกระตากรถพุ่นน่ะ แดดแห้งพี่น้องเอ้ยตากแค่เดียวแป๊บเดียวก็แห้งแล้วนี่ เบื่ออยู่ อ่ามาบ้านก็ได้ซักเองใช่ได้เจ้า ไม่ได้ใช้เครื่องแน่บ้านเฮาก็มีแต่ใช้มือนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เสื้อขาวเด้นะ
เออ มาบอกบอกด้านนี่ ป้าบ่มีบ่มีอันซักผ้าเจ้าไปบอกนั่นดูป้าเตอร์บ่มีเครื่องซักผ้าไปบอกไอ้พอน้องไอติมดู บอกแล้วดูให้เราเฮ็ดได้ได
เครื่องลิ้นน่ะมีว่าเครื่องลิ้นน่ะ
กระดินมีบ่
อ้าวผมมีว่าแฮะ
บ่ไปบอกด้านนี่คำเจ้าคำเจ้ามาเทื่อหน้านะคำเจ้าอยากง่ายนะเจ้าชื่อไว้ให้ป้าเตอร์ชาดูบอกนะ
สักเครื่องลิ้นกันเด้อ
บอกนะ <laughs> บอกแล้วไหม
เตอร์ไปน้ำเด้อ
ไป ยังอยู่บ่แพบนะแพบเบิดได้ไปจ้าบ่เออยันมาซักบ่พอ ไปช็อตได้ดูเอ้ย น้ำก็สิเปิดเอาแบบนี่เด้อพี่น้องบ่แม่นน้ำประปาเนาะเป็นน้ำใดพุ่นน่ะ ป้าป้าป้านั่งมาพี่ป้า อ้าพุ่นน่ะแม่น้อยตีมตากน้ำบาดาลเนาะเออน้ำบาดาลเสียบเสียบไฟเอามามาลูกอะองแก้วสิบัดตีนปะบาดตีน โอ้ยแดดแห้งเนาะบรรยากาศกะบ่ ยังไงสมอยสมีอยู่บ้านเมืองก็ได้ ดินรถลูกดินรถ ยาได้ป่ะ อะจิต โอ้ยอิ่มแล้วบ่ลูกอิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเอาน้ำบ่ป้าไปเอาน้ำให้กันเลยเด้อ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อเอาลูกเอาหลานคือเก่าเนาะจะได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องคอปเตอร์หน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยเนาะโดยต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่คอยให้กำลังใจและกดติดตามคลิปของ แม่น้องคอปเตอร์ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย
เอาพี่ก็ไว้หา พิม
สำหรับคลิปนี้สิลาลงแล้วพบกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีว่าสุขุสุขคนเด้อเนาะเพิ่นเพิ่นเบิ่งพ่อเพิ่นซักผ้าพี่น้อง อ๋อยืนเป็นกำลังใจให้พ่ออยู่นะลมไหมลูกไปสบายดีเด้อไปเด้อเด้อตลาดเมยตกไอ้ลูกมา ลงมา โอ้ยฉามืดมืดพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์กะอ่าถ่ายคลิปกันลงเลยบ่ได้มันใช้พี่ต้องพี่เตอร์เลย <laughs> มันเข้าตัดคลิปบ่ได้พี่น้องเอ้ย ได้ลงให้เบิ่งนี่กะ อ่านานที่มันจักเป็นจังใดไปไปแล้วสบายดีเด้อตาดำสบายดี เอ้า อ่ะสบายดีกัน โดยตาสบายดีดูดู โดยเออไปเลยเด้อบ๊ายบายสบายดีโดย